นะครับได้ลูกทุ่มนะครับจากแดนตัวเอง เพื่อนเลี้ยงเอาบอลอยู่
ในคลิปนี้เรามาติดตามการแข่งขันกันต่อนะฮะในครึ่งเวลาหลังของ
ทุ่มไปข้างหน้า ลูกนี้ว่าไง มาที่เปิดขึ้นมา ด้านข้าง
สันติดรุณกับไทยรัฐวิทยานะฮะ
โอ้ยังได้
เพราะว่าสนามนู้นครึ่งแรกยังไม่จบนะฮะ เดี๋ยว
สามเซนนอกนะครับจะได้ลูกทุ่มนะครับ
ครึ่งหลังเราจะตามไปถ่ายของ
ในแดนของประชานิเวศจากทางฝั่งซ้ายครับทุ่มโดย
เอ่อคู่ระหว่างประชานิเวศกับสามเสนนอกนะฮะ
หมายเลขสิบสองนะครับหนุ่มหล่อก่อสร้างเรานี่เองนะครับนี่ดูแขนหน้าครับใช้ได้นะครับอนาคตก็อาจจะเป็นนักกีฬา
ตอนนี้ คู่ สนามสองตรงนี้แข่งก่อนนะฮะ
ที่ ไปเล่นในทีมชาติหรือระดับสโมสร
เรามาดูครึ่งหลังกันสักนิดนึงนะฮะ
ไป ยาวมาด้านหลัง สบายมากนะครับสามเสนนอกเคลียร์ไปตรงกลางครับเบอร์เก้าเบอร์เก้าหลุดไปแล้ว กลางเท้าโอ้โหไม่ได้ยิงครับ โดนเบียดด้วยเบอร์สามนะครับ ดูจากบอดี้เขาแล้วเนี่ยเหมือนกับ รถกระบะ ไนตี้เอ็กกับนิสสันนาวาร่านะครับเบียดกัน ก็คงเดาไม่ยากว่าคันไหนจะลงข้างทางนะครับ อ่ะสามเซนนอกว่าไงครับว่าไงบังบอลกันอยู่ บอกเบอร์ เบอร์เอาโยกมาที่ อ่ะจะทำการสวนกลับสามเซนนอกจ่ายมาเอาหมุนมาว่าไงขออีกทีนึงเบอร์ห้าเบอร์ห้าเอาบอลลงเอา เอาบอลลงก่อนบังบังก่อนว่าไงเอาโอ้โหทิ่มทีหลังก่อนนะครับ ว่าไงอ่ะดูจ่ายมาที่เบอร์ห้าสกัดบอลลดนิดนึง ยังได้อยู่ที่เบอร์สิบสองเบอร์สิบสองว่าไงเบอร์ห้ากดดันอ่ะเข้าทางเบอร์เจ็ดนะครับเบอร์เจ็ดว่าไง เปิดเข้ามาข้างในโอ้โหยังสกัดได้อยู่ เปิดมาตรงกลางเบอร์ห้าเอาบอลลงครับให้เพื่อนตอนนี้ยิงขึ้นไป แนวฝั่งตรงข้ามโยนยาวไปทางฝั่งซ้ายครับ ได้มาเบอร์หกเบอร์หกจะบังบอลบังได้อยู่เบอร์สามว่ายังไง ฟาวครับลูกนี้เกี่ยวเท้านิดนึงครับโอ้โห อ่ะมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งไทยรัฐกับ สันติดรุณครับมีผู้เล่นลงไปกองกับพื้นเบอร์ยี่สิบสองว่าไงครับ โอ้ ปวดข้อเท้าครับ อ่ะเห็นประตูแล้วผู้บรรยายไม่ได้ดูเลยครับมัวแต่ไปดูคู่บาดเจ็บอีกฝั่งหนึ่ง
อ้าว
หันมาอีกทีตีเสมอได้แล้วครับ
ตีเสมอไปแล้วครับ
หมายเลขอะไรครับยกมือหน่อย
หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
หมายเลขอะไรครับทำเป็นดู
สนามโน้นเสมอแล้วครับหนึ่งประตูต่อ
หลังเด้งนะครับ
กาฟิล
หนึ่ง
กาฟิล
ประชานิเวศตีเสมอสามเสนนอกไปได้แล้วก็
อ่าหมดเวลา
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะ
ครึ่งแรกนะครับตอนนี้ก็จะได้ไปพักผ่อน
ขยับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งดิ
นะครับโค้ชต้องเตรียม
เดี๋ยวเราจะไปดู
แผนเพื่อแก้เกมกันอีกทีนะครับ
ครึ่งหลัง ของ
สมเกียรติ
ค่อนข้างจะสูสีนะครับสอง
คู่สามเสนนอกนะ เกม
ทีมนี้นะครับ
เสมอกันแล้วหนึ่งหนึ่งนะฮะ
เด็ก
อ่าสกอร์ครึ่งเวลา แรกนะครับ ระหว่างโรงเรียนไทยรัฐนะครับกับโรงเรียนสามเสนนอกประธานโทษครับประชานิเวศครับ พบสามเสนนอกครับอยู่ที่ประตูเสมอกันหนึ่งหนึ่งนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ โรงเรียนสันตินรุณเปิดยาวมาตรงกลาง ว่าไงครับผู้เล่นไทยรัฐ ลูกนี้นะออกมาทางซ้ายว่าไงเบอร์สิบสอง ล็อกมาทีนึงอ่ะยังเข้าทางอยู่ อ่ะไม่ฟาวครับลูกนี้เบอร์ยี่สิบเอ็ด
เนี่ยเห็นไหมเขา
เปิดออกมาทางฝั่งซ้ายที่ตัวเอง
เลย เขาไม่ได้เล่นบอลส่งสายส่งสายนะสีขาวเขาเคาะเห็นไหม
เบอร์ยี่สิบสองเอาเคาะทีนึง เอามาครับเบอร์ เบอร์เก้าอ่ะไม่ทันครับอ่ะเบอร์สิบเคลียร์บอลก่อน
บึงตัวอย่างนี้กัน
เบอร์เจ็ดว่าไงครับ
ใช่อันนี้ทีมตัวใหญ่
สี่เจ็ดเต็มอ่ะ
ยังปิดกันอยู่ในแดนของ ไทยรัฐ
นี่วัดบึงทองหลางเนี่ย
เคลียร์บอลมา วางไงครับโอ้โหกองหลังตัวใหญ่พอสมควรเบอร์สิบสองมาลดทีนึง กระจายมาโอ้โหเบอร์สิบสองทำเกมขึ้นมาน่ากลัวจริงๆครับ
เสมอ
เอาไปแล้วครับไปแล้วโอ้โหไม่ได้เปลี่ยนครับ ไม่ฟาวครับลูกนี้ไม่ฟาวครับ อ่ะสวนกลับนะครับเบอร์ยี่สิบเอ็ด จับเกม จ่ายมาทางขวาที่เบอร์ยี่สิบว่าไงครับ ล็อกทีนึงอ่ะก็ เบอร์ยี่สิบเปิดโอ้โหเป็น
เรียบร้อยไปแล้วครับ
ลูกนี้เบอร์ยี่สิบเอ็ดครับชิปเบาๆข้ามหัวผู้รักษาประตูนะครับ
สองประตูต่อศูนย์นะครับ สันติดรุณยิงขึ้นนำไทยรัฐไปแล้วนะ
โดนไปอีกหนึ่งเม็ดนะครับ
สองประตูต่อศูนย์
ผล สกอร์อยู่ที่สองประตูต่อศูนย์นะครับ สันติอรุณนำไทยรัฐวิทยานะครับ มีการเปลี่ยนตัวนะครับทางฝั่งของโรงเรียนไทยรัฐนะครับ เบอร์สี่นะครับ สรานนะครับลงไปแทนเบอร์สิบสองเอกกลินนะครับ เอกกลินเปลี่ยนตัวออกนะครับ ไปปรับเกมใหม่ครับ ว่าไงลงไปปุ๊บยิงจากครึ่งสนามโอ้โห ประตูบอกโอ้โหกระโดดหลอกทีนึง นะครับปล่อยออกหลังไปนะครับจะได้เป็นลูกตั้งเตะนะครับจาก เส้นประตู นะครับ
โรงเรียนก่อนดิ
ผู้รักษาประตูว่าไงโยนยาวมาตรงกลาง บอลล้นมา ว่าไงครับเอาตัวเล็กเอาบอลลง เบอร์เอาเบอร์แปดว่าไง
วอร์มวอร์มต้องไปโรงเรียนก่อนปะ นั่งรถไอ้วอร์มก่อนก็ได้ ไปกับพ่อมัน
เบอร์เก้าเยียบจับบอลลงว่าไงครับอ่ะ
ไม่เป็นไร
ทางสีดานเดินทีหนึ่งครับ โยนมาให้เบอร์ยี่สิบ กลับไปที่เดิมอีก
แล้วแล้ววอร์มโทรหาพ่อยังอ่ะ
อ่าทางไทยรัฐว่าไงโอ้โหบังบอลอ่ะได้ ยังบังได้อยู่เปิดจุดพูดเดิมออกหลังไปนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูคู่ อีกสนามหนึ่งกันก่อนนะฮะ แบ่งเวลาการถ่ายทำไปนะฮะ
ตอนนี้ความกดดันมาอยู่ที่
เด็กๆจะได้เห็นกันครบๆทีมนะฮะ
ตามอยู่สองลูก
เดี๋ยวครูมา
อยู่ที่ว่าจะออกคืนได้หรือเปล่า
ประชานิเวศกับสามเสนนอกครับตอนนี้เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ไม่ฟาวครับลูกนี้พุ่งลงไปบอลออกข้าง มารัดรีบออกเกมครับเบอร์แปดลงว่าไงกองหลังบัง เบอร์สิบเรียกฟาวครับลูกนี้ อ้าวแป๊บหนึ่งเราลุ้นได้ลูกทุ่มครับ มาดูบรรยากาศใน ประตู สนามที่หนึ่งนะครับดูประตูตอนนี้ นะครับ ผลสกอร์นะครับหรือว่าผลต่างประตูตอนนี้
หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะ
ยังเท่ากันอยู่ที่หนึ่งหนึ่งนะครับ เบอร์เก้าของประชานิเวศเลี้ยงบอลไปทางขวาจ่ายมา สามเสนนอกว่าไงครับบังบอล อ่ารอให้บอลนิ่งก่อนครับ แต่มาทีนึง เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดบอกว่าบังไว้ก่อนนะครับวิ่งไม่ทันแน่นอนลูกนี้ เบอร์สิบนะครับจะทุ่มโดยเบอร์สิบของโรงเรียนสามเสนนอกทุ่มไปข้างหน้าครับลูกนี้ว่าไง แต่ไม่ทันเข้าทางเบอร์สิบ ออกไปทีนึงตัวเล็กเบอร์เบอร์เก้าว่าไงเบอร์เก้าเบอร์เก้าเบอร์เก้า ทุ่มทีนึงซัดไปครับ อ่ายังได้ลูกทุ่มอยู่ดีครับ เบอร์สิบว่าไงครับเอาทุ่มมาที่เบอร์เก้าเคาะทีนึง เคาะทีนึงอ่าโดนจิ้มทีนึง อ่าว่าไงครับประชานิเวศนะครับ ทำเกมขึ้นมา
ไทยรัฐ
อ่าสามเสนนอกว่าไงครับมา
ตามมาแล้วเป็นหนึ่งต่อสองนะฮะ
อ่า ประชานิเวศเบอร์หกครับเบอร์หกเคาะคืนทีหนึ่ง จ่ายไว้ที่เบอร์เก้าทางฝั่งขวาเคาะเข้ามา ตอนนี้จังหวะยังชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบจ่ายจ่ายทะลุช่องมาที่เบอร์เจ็ดว่าไงครับ ตรงนี้เบอร์สามเบียดเบียดยังได้อยู่โอ้หวดทีหนึ่งโอ้ แต่ว่าบอลมันไต่เท้าออกไปครับเข้ามือผู้รักษาประตู อ่ะเบอร์มาเบอร์หกเบอร์หกเข้าเบอร์สิบ เบอร์สิบเคาะมาเบอร์ห้าว่าไง โอ้ลูกนี้เคลียร์บอล
เบอร์กามอสเปล่า อาจารย์เป็ดเบอร์กามอสเปล่า
เอ่อ โอ้ผมตอนนี้ผมดกอยู่ครับไม่ต้องใช้ครับ
โอ้หนึ่งประตูต่อหนึ่งวันนี้เราได้ดู การแย่งชิงกันเข้ารอบชิงไอ้รองชนะเลิศด้วยการยิงจุดโทษหรือเปล่าวันนี้ครับอาจารย์เป็ด
ก็สูสีนะครับจากที่ดู จากจังหวะของเกมลูกเกมก็
โอ
ไม่เป็นรองเท่าไหร่นะครับ
้
เบอร์ประชานิเวศเนี่ยจะมีทีเด็ดที่เบอร์ห้านะครับเบอร์ห้าเป็นตัวพักบอล
เบอร์ห้าโอ้ หลังจากการพักรับประทานอาหารกลางวันแล้วมาเจอฟุตบอลสองคู่นี้
นะครับ
มันไหม
ก็ค่อนข้างสนุกพอสมควรครับรูปเกมนี้ ถือว่าเปิดเกมแรกกันได้นะครับ
โอ้ทางด้านฝั่งนี้สันติดารุณนำอยู่สองประตูต่อหนึ่ง
ปัดฟรีคิกมาโอ้
โอ้
โก้โก้โก้
เอา
อ้าวสองประตูเท่ากันแล้วโอ้
สองประตูต่อสองเอาสองสนามเท่ากันแล้ว
สนุกแล้วครับทีนี้
ครับ โอ้โห
ทางฝั่งโค้ชนะครับ
หลังจากการพักรับประทานอาหารแล้วยิ่งมันเข้าไปใหญ่เลยนะครับตอนนี้ นะ
สันติดารุณมาแผ่วนะครับตีตื้นขึ้นมาโดยไทยรัฐนะครับฟรีคิกลูกนี้เข้าไป
เอาเดลินิวกับไทยรัฐแข่งกันเหรอตอนนี้
สองสองแล้วนะอีก
สนาม
ประชานิเวศครับเอา
สามนาที
โอเค
มาลูกนี้ว่าไงอ้าวเป็นประตูครับโอ้โห
เอาโห ยกลับมา
ไอสนามหนึ่งมีมีประตูเกิดขึ้นเหรอ
ไม่ทันครับ
ครับอย่างที่ผู้บรรยายได้บอกไว้ข้างต้นนะครับทีเด็ดเขาอยู่ที่เบอร์ห้านะครับถ้าเอาตัวนี้อยู่
สวัสดีครับ
รับรอง
เป็นไง
ชนะแน่นอนครับ
โอเคนะเรียบร้อยดี อันนี้ก็เป็น
เบอร์ห้านะครับโอ้ทักษะบอลเขาดีมากด้วยรูปร่าง
เทรนเนอร์เราได้เองนะแล้วก็นักเรียนอดีตนักเรียนเมื่อไหร่เข้าไปเรียนอีก
ร่างกายเขานี่ก็
เดี๋ยวนะว่างๆไปเข้าไป
หาตัว
เรียนดนตรีนะ
เทียบยากนะครับ
แล้วครูมานานยัง
นานแล้วมาตั้งแต่เช้าแล้ว
อ่า ทางฝั่งสามเสนนอกนะครับทำเกม
อ่า แล้วทำกิจกรรมอะไรเรียบร้อยยัง
ขึ้นมาใหม่
เรียบร้อยนะ
ยิงครับลูกนี้โอ้ไม่เต็มเท้าครับ ประตูบอกเตะหลอกทีนึงเดี๋ยวเข้าป่าไปเก็บเห็ดก่อนครับเอาโอ้โห
เดี๋ยวปิดเทอมเมื่อไหร่แวะเข้าไป ได้
อ้าว
สนามสองพลิกสถานการณ์แล้วนะครับตอนนี้
อ้าว เข้าได้ไงครับลูกนี้โอ้โหผู้บรรยายดูไม่ทันเลยครับขอ
โอ้โห
replay หน่อยครับ
ไทยรัฐขึ้นนำแล้วโหสามประตูต่อ
โอเคได้ได้
โอ้
สอง
เดี๋ยวไว้คุยกัน
ขอ
ท่ามกลางแฟนบอลกว่า
เดี๋ยวคุยกันขอบคุณมาก
สี่หมื่น คนนะครับโอ้เสียง
สันติดารุณขอเปลี่ยนตัวหมายเลขเก้าออกหมายเลขโอ้ไม่มีไม่มีไม่มีเบอร์เหรอครับสันติ
ก็ น้อง
อ่า
ดารุณ
ปาล์มกับน้อง ยิวนะฮะก็เป็น
no number ครับ no number
no number
สมาชิก น้องยิวเป็นสมาชิกนักเรียน
อ่าไม่เป็นไรครับ
มีหมายเลขไหมครับมีหมายเลขติดมีเสื้อเปลี่ยนไหมฮะ
ที่เรียนกีตาร์ กับ G-Folk นะแล้วก็น้องปาล์มก็เป็นเทรนเนอร์
อ่า
เด็กไม่มีหมายเลขครับ
เรียนอยู่ที่สุริศักดิ์สุรศักดิ์นะฮะก็แวะเวียนมาทักทายกัน
อ่าไม่เป็นไรครับอ่ะลงไปก่อนครับลงไปก่อนไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับช่วงนี้
มาดูบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งนะครับในสนามที่หนึ่งสามเสนนอกตามอยู่หนึ่งลูก
สกอร์ สนุก
อ้าวฝั่งนี้
สนุกทั้งสองสนามเลยนะฮะตอนนี้
สันติดารุณก็ตามอยู่อีกหนึ่งลูก
โอ้เดี๋ยวมันต้องเสมอกันแน่นอนอ้าวว่าไงฝั่งนู้น
นะ ฮะ
สนามนี้
มาดูกัน
สกอร์สองประตูต่อหนึ่ง
ว่าระหว่างทีม ไทยรัฐกับสันติดารุณนะครับใครจะผ่านเข้าไปในรอบต่อไปนะครับตอนนี้สันติสันติดารุณครองบอลอยู่เอ้า
เบอร์ยี่สิบเอ็ดเบียดมาครับอาจารย์มาที่เบอร์ยี่สิบว่าไงเขาจะทำได้อีกหรือเปล่าโอ้โห
มาแล้วโอ้โห
บังบอลออกหลังไปครับลูก
อ่า
สำหรับอีกสนามหนึ่งนะฮะไทยรัฐ
เตะ
กับสันติดรุณสามสองไปแล้วนะฮะ
เริ่มเล่นโดยไทยรัฐนะครับลูกนี้ส่งบอลขึ้นมา อยู่แดนกลางนะครับ ของบอลไว้โดยสันติดารุณ
อ่า
ระวังนิดนึงลูกระวัง
อ่า ในสนามที่หนึ่งนะครับจะมีการเปลี่ยนตัวนะครับ
เล่นออกไป ไทยรัฐได้บอลอยู่ เล่นเอาไป โอ้โห
โรงเรียนสามเสนนอกครับหมายเลขเก้านะครับ
อ่าได้ฟรีคิกนะครับไทยรัฐ
เปลี่ยนกับหมายเลขสามนะครับหมายเลขสามจะลงสนามเปลี่ยนกับหมายเลขเก้านะครับ
สองประตูต่อหนึ่งสนามที่หนึ่งสนามที่สองสามประตูต่อสองโอ้โห
อ่าเป็นลูกฟรีคิกอีกครั้งหนึ่งของ ไทยรัฐนะครับเบอร์สิบนะครับ
เบอร์สิบ
ดูวางเท้าถ้ายิง
ยิงไปแล้วโอ้
แล้วโอ้เข้าไม่เข้าครับ
ย น้องพีดีๆนี่เองเอ๊ะ
จนคาน
โอ้โห
ห้าทีอันนี้ทีเดียวครับไอ้
เอาไทยรัฐได้บอลแล้วยิงอีกแล้วโอ้โห
โอ้ เข้ามือผู้รักษาประตูออกบอลเลยครับลูกนี้ทำเกมโต้กลับว่าไง
อ้าว โอ้โห แซนด์วิช
ไม่ฟาวครับลูกนี้ตัวชนกันครับ
นะ
เอ่อ
สันติดารุณของบอลอยู่ตอนนี้ให้มาที่ทางขวาของสนาม
เอ่อ เมื่อกี้เมื่อกี้ไทไททันชนกับเอ่อไมตี้เอ็กครับล้มเลย
นะ มา
นะครับมิตซูบิชิไททันครับชน
เอา เอายังได้บอลอยู่สันติดารุณ
เอาว่าไงครับ
โอ้โห
สันตินรุตเคาะมาเบอร์ยี่สิบเอ็ดโอ้โห
ให้มาแล้วมาแล้วโอ้โหเปลี่ยนตัวลงไปใหม่กำลังฟิตโอ้โหเตะ
โอ้โห ผู้รักษาประตูบอกสบายมาก เตะทีนึงอ่ะโอ้โหนี่
เอา เฮ้ย
ไม่ฟาวครับลูกนี้ไม่ฟาวว่าไงครับบอลยังคุกคิกอยู่ไม่มีเสียงนกหวีดว่าไงเคลียร์บอลก่อน
เอาได้อยู่ไทยรัฐ
ได้อยู่รับเกมเปิดมาทางซ้ายเอาติดหัวตัวเองอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
เอาบอลมีมีเพื่อนยังนอน
เล่นเอาไปเรายังได้อยู่เอาโหไทยรัฐไปแล้ว
เพื่อนยังนอนเจ็บอยู่ ว่าไงครับ
อ๋อ
อ่าผู้ตัดสินสั่งหยุดเกมก่อนครับมีนักกีฬาลงไปกองที่พื้นครับจังหวะเมื่อกี้
พยาบาลดูหน่อยครับพยาบาลพยาบาล
เอ่ออันนี้วีโก้ชนกับ ไททันครับเนี่ยล้มลงไปนะครับ
จุกจุกจุก
ปรากฏว่าข้างทางไม่ต้องเดาครับวีโก้แน่นอน
ครับ <laughs> เอาข้ามมาดูฝั่งนี้สนามที่หนึ่งนะครับ
สนามที่หนึ่งนะครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่
โอ้โห
สองหนึ่ง นะครับประชานิเวศ นำอยู่อ่ะตอนนี้อ่ะ ว่าไงครับ อ้าวเกือบติดทหารครับถ้าอีกใบเนี่ยติดทหารแน่นอนครับ
เอาเอาใบเหลืองไปก่อน <laughs> อันนี้เอาผัดผัดสี่ไปก่อนยังไม่ถึงยังไม่ถึงผัดหนึ่ง
ยังครับเดี๋ยวได้อีกใบนี่คือเดี๋ยวเรียกเรียกติดทหารแน่นอนนะครับ
อาจารย์คมให้ใบเหลืองวันนี้เป็นคนแรกใช่ไหม <laughs>
อ่า ประชานิเวศนะครับจะทำเกมลุกนะครับจากหมายเลขเก้าโยนเข้าไปว่าไงประตูยืนดูเฉยครับมันไม่เข้าจะให้ทำยังไง อาจจะเป็นลูกตั้งเตะนะครับจากเส้นประตูนะครับ อ่านี่
ข้ามมาแล้วอ้าวมาดูสนามที่สองตอนนี้
กองหลังเตะเองครับ
โอ้ไทยรัฐไทยรัฐยังนำอยู่สามประตูต่อสองตอนนี้ไทยรัฐของบอลเอาเปิดเข้ามาแล้ว
เหมือน เหมือนบอลสมัยก่อนเลยนะครับให้กองหลังมาเตะผู้รักษาประตูไม่ต้องเตะฮะ
โอ้โห <laughs> บอลสมัยเก่าหรือสมัยใหม่
อ่า สมัยเก่าครับคลาสสิกสมัยที่เคยเล่นอบตครับเอ่อ
เตะจากแบ็คเหรอเตะจากแบ็ค
เอ่อเตะจากแบ็คเวลาขึ้นนำทีไรก็ ติดผู้อย่างเดียวครับ
ดึงไว้ก่อน
เต็มหลังเท้าเลยครับ
สันติดารุณได้บอลมาจ่ายมาที่แดนกลางหมายเลขสิบของบอลอยู่ไปแล้วหมายเลขยี่สิบยังได้บอลอยู่ไทยรัฐได้บอลมา
เอา เอาเอาไม่ทันครับโอ้โหเร็วมากครับ มาที่เร็วเร็วเมสซี่ครับ
โอ้โห ส่งมาโอ้ยเซนเตอร์เบอร์สิบสองยืนดีมากเลย
น้องน้องลีโอเนลเมสซี่ครับเร็วเร็วเมสซี่
อ้าวไปแล้ว
อ่าว่าไงเบอร์สิบเคลียร์มา ตอนนี้โอ้โหโดนชนว่าไง
เอ้า
อ้าวอ้าวไททันล้มครับว่าไงนี่ไททันลง
โอ้โห ยังได้อยู่สันติดารุณทำยังไง
โอ้โห
โอ้โห
โอ้เจ็บฮะ ว่าไงฮะ
อ่ามาที่เบอร์ยี่สิบของ
ว่าไงครับเบอร์ยี่สิบบอกไม่สนครับนี้เอาลุกขึ้นมาโอ้โห
สันติดารุณไปแล้ว โอ้โห
พลาดโอกาสได้ประตูครับ
โอ้โหหมดเวลาการแข่งขันนะครับโอ้โห
โอ้ ผลปรากฏว่าโรงเรียนไทยรัฐนะครับ
ไทยรัฐ นะครับ
อ่าได้ เป็นฝ่ายชนะนะครับ โดยประตูสามต่อสองนะครับ
ครับผมขอเรียนเชิญผู้ฝึกสอนของไทยรัฐมาจับฉลากประกบคู่ใหม่ด้วยนะครับ
สามต่อสองไทยรัฐสามารถ
คู่นี้ ไม่ทราบว่าใครเป็น man of the match เดี๋ยวคณะกรรมการจะรวบรวมสถิตินะครับใน
กลับมานำและเอาชนะไปได้นะ
ในการแข่งขันไว้ก่อนนะครับในแมตช์นี้
สามประตูต่อสอง
สนามที่สองนะครับ
สนามที่หนึ่ง
ได้เข้าไปรอบรองชนะเลิศนะครับ
นะ ตอนนี้ประชานิเวศยังนำอยู่ใช่ไหม ประชานิเวศ
ประชานิเวศนำอยู่หนึ่งประตูนะครับจากเบอร์ห้าจากผู้บรรยายบอกแล้วว่าเขาเป็นทีเด็ดจริงๆ
โอ้โห สามเสนนอกจะแก้เกมยังไงเรามาดูต่อไป
เดี๋ยวเขาต้องส่งดักลาสคอตต้าลงไปลากเลื้อยก่อนครับ
โอ้
รับรองเกมมันต้องวูบวาบขึ้นแน่นอน
ร้อนเหรอ
อตอนนี้ ตอนนี้บัวเต็งวิ่งเข้าไปโอ้ประตูปัดมาเบอร์เจ็ดว่าไงลิเบรี่โอ้โหไม่เข้าโอ้โหลิเบ
ประชานิเวศนี่แรงเหลือเฟือสามแมตช์ติด
โอ้นี่ทิ้งไว้ตัวเดียวเอาบอลลุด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 เอาลุดว่าไงอีกลูกหรือเปล่าเอา
ใช่ไหม เอาเอาแล้วเบอร์เก้าโฉบไปแล้ว ผู้รักษาประตู
โอ้ นิดเดียวโอ้โหลงไปกองกับพื้นเลยครับ
เอา
นักกีฬาเจ็บนะครับลูกนี้จากการเข้าชาร์จของนอยเออร์
หน่อยเออ
นอยเออร์บอกนอยไม่เกี่ยว นอยนอยปัดบอลอย่างเดียว
บังคับหน่อย
อ๋อที่บ้านบอกว่าน้อยน้อยเออที่บ้านเรียกบังห้ำน้อย
เอา
นะ บอดีไปอยู่ใต้นี่ไข่นุ้ยเลยครับอ่า
เหลือกี่คู่วะ
อ่าสำหรับคู่ต่อไปนะครับเตรียมพร้อมนะครับใน คู่ที่สองนะครับวอร์มได้เลยนะครับเดี๋ยวฟังเสียงนกหวีดจาก กรรมการนะครับ
สนามที่สองนะ ทีม ทีมไทยรัฐเหรอ
ขอเรียนเชิญท่านรองรุ่งฟักทองครับได้เป็นเกียรตินะครับมอบ มอบรางวัล Man of the Match นะครับให้กับ
เอารอก่อนลูกไอ้ไทยรัฐรอก่อนไทยรัฐรอก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ไงผู้สอนไทยรัฐอยู่ไหนครับผู้สอนไทยรัฐขอเรียนเชิญจับฉลากด้วยครับ
ขอเรียนเชิญท่านรองรุ่งฟักทองนะครับมาเป็นเกียรติมอบรางวัลให้แก่นักกีฬา
ลูกนี้เข้าประตูไปแล้วครับ
Man of the Match ครับ
ประชานิเวศ ประชานิเวศขึ้นนำไปแล้วสามประตูต่อหนึ่งครับ
หมายหมายเลขเก้าของโรงเรียน ไทยรัฐใช่ไหมครับเป็น Man of the Match ด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมของเขานะครับเป็นตัว key man สำคัญนะครับ
คู่ต่อไปใช่ไหมเนี่ย พระมันดากับบึงทองหลางใช่ไหม สนามที่สองนะ นักนักกีฬาลงวอร์มเลยนะครับคู่ต่อไปพระมันดากับบึงทองหลางครับ เอ้าลงมาเลยลูก วอร์มหน่อย
ไทยรัฐครับเดี๋ยวเข้าแถวครับลูกเข้าแถวเดี๋ยวจะมีการมอบรางวัลเดี๋ยวเข้าแถวเป็นหน้ากระดานเลยครับ
ก็จะมี
อ่า
Man of the Match ของแต่ละคู่นะฮะ
เข้าแถวเป็นระเบียบนะครับ
ทุกคู่จะมี Man of the Match ได้รับรางวัล
อ่าเข้าแถวลูก เข้าแถวก่อน
ลูกฟุตบอลหนึ่งลูกนะฮะ
มอบลูกฟุตบอลให้เป็นรางวัลนะครับสำหรับ Man of the Match ต้องขอขอบพระคุณท่านรองลุงฟักทองเป็นอย่างสูงนะครับที่เป็นเกียรติ ท่านคุณพ่อสุรศักดิ์นะครับ เป็นขวัญกำลังใจที่ดีนะครับสำหรับนักกีฬานะครับ เด็กรุ่นนี้ต่อไปอนาคตไกลนะครับ
เอา
ในระหว่างที่ วงการฟุตบอลบ้านเราเนี่ย กำลังมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับ
โอ้ไปมอบรางวัลแป๊บเดียวสกอร์เปลี่ยนแล้วครับอาจารย์เป็ด
อ้าว ไปตอนไหนครับ
สามประตูต่อหนึ่งแล้วครับ
อ้าวว่าไงสามเสนเนาะเอาเลี้ยงมา เบอร์สามเอาไม่ผ่านไม่ผ่านบังไว้ก่อนโอ้โห โอ้เบอร์สี่บังครับโอ้โหด้วยแรงเบียดของเขาพละกำลังไอ้หนุ่มพลังมาครับ เบอร์หกเบอร์หกเบอร์หกไปล็อกทีหนึ่ง
พระแม่บรรดามาแล้วพระแม่บรรดากับไอ้
ล็อกทีหนึ่ง ไปครับเอา
บึงทองหลางนะครับ
ไป
สนามที่สองนะครับ
เบอร์เก้า ว่าไง
เอาไปเขาแถวลูกไปเร็ว
เบอร์เก้าล็อกทีหนึ่งอายิง หน่อยอ่ะหน่อยเออไม่อยู่หน่อยหน่อยลุกไม่ทัน
สี่ประตูต่อ
เขาจะแข่งแล้วเร็ว
โดนซ้ำลูกนี้
หนึ่งครับผม
หน่อยเออบอกโอ้ยขอขอไปนอนก่อนครับลุกไม่ทันครับปฏิกิริยาสูงแต่ ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามนี่เข้ามานำประตูเร็วเหลือเกินนะครับ โอ้ตอนนี้ ยังไม่ถอดใจครับสามเสนนอกขอคืนหน่อย
ไหนรอแป๊บ
โอ้ หมดเวลาการแข่งขันครับอ่านักกีฬาเข้าแถวครับ อ่า
เอ้ยโทษอาจารย์นิเวศชนะไปเท่าไหร่ครับอาจารย์เป็ด
สามประตูต่อหนึ่งครับ
โอ้โห
อ่านักกีฬาทุกคนนะครับ ของประชานิเวศกับสามเสนนอกครับไปเข้าแถวกลางสนามก่อนครับ
สี่ประตูต่อหนึ่ง
อ่าไปเข้าแถวก่อนลูก
สี่ประตูต่อหนึ่งเหรอ
อ่าผลประตูนะครับเมื่อกี้ลืมนับมัวแต่ดูนอยเออร์นะครับ
สกอร์อัปเดตหน่อยสกอร์
สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ โรงเรียนประชานิเวศชนะโรงเรียนสามเสนนอกนะครับอ่าก็เป็นการ จับมือนะครับกีฬามันมีแพ้มีชนะเป็นธรรมดานะครับแต่สิ่งสำคัญคือหัวใจ ของนักกีฬานะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
เรียนเชิญผู้ฝึกสอนของประชานิเวศนะครับมาจับฉลากประกบคู่ด้วยนะครับ
ขอเรียนเชิญนะครับ ผู้จัดการทีมนะครับหรือครูผู้ฝึกสอนนะครับโรงเรียนประชานิเวศนะครับได้มา จับฉลากในแมตช์ต่อไปนะครับ อ่า Man of the Match นะครับอย่างที่ผู้บรรยายบอกเขาน่าสนใจมากนะครับ เป็น Man of the Match ด้วยครับแมตช์นี้
เดี๋ยว เรามาดูคู่ต่อไปกันนะครับ
สำหรับผู้เล่นหมายเลขห้าของโรงเรียนประชา
ในคลิปหน้าครับ